เด็กนั่งปั่นงาน เขาสั่งมาเป็นเดือนแล้วไม่รู้ยอมทำ
เป็นเดือนบ้า 2 ปีเอง ไม่รีบหรอก ไม่รีบเนี่ยไม่รีบหรอก รอไว้ก่อน
พอกันเลย
อันนี้ต้องใส่ไกลๆ เฮ้ยนะทำอย่างนี้
ท่านี้จะต้องแพร่หลายไปทั่วโลก
ซิกแซกซ้ายขวาซิกแซกซ้ายขวาสลับไปซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา เออหมุนหมุนกระโดดด้วยกระโดด
ลองไปฝึกทำดูนะครับ ไม่ยากครับไม่ยากครับท่านี้ ท่านี้ไม่ยากครับ
ไอ้ครบสูตรครบสูตรไอ้ครบสูตร ไอ้ครบหลักสูตรเลย ครบ step ครบ step
เขายัง
ครบ step ไอ้ท่าอะไรที่น้าทำนี่ด้วยอะไร ที่ทำที่ ห้องอังกฤษอ่ะ
ใช่ต่อให้หมดต่อให้หมด